กรมอุตุประกาศฉบับหนึ่งเตือนมรสุมถล่มฝนตกหนักมากเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีคำเตือนออกมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากจะเป็นที่ไหนนั้นรับฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่หนึ่งมรสุมถล่มภาคใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากเผยพื้นที่เสี่ยงระบุระวังอันตรายอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและทะเลมีคลื่นสูง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับที่หนึ่งระบุว่าร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม และ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยาและข่าวสดออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นการประกาศเตือนฉบับที่หนึ่งไปยังพี่น้องประชาชนชาวภาคใต้ซึ่งตอนนี้จะเริ่มมีมรสุมและเริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและขอให้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ